มาเร็ว ปิ๋มจุก ได้เวลาของความสนุกสนานกันแล้ว
ว้าว ดีใจจังเลย จะได้ฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแล้ว
แถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆอีกด้วย
รายการอะไรจ๊ะพ่อ ฟังดูน่าสนใจจังเลย
ก็รายการห้องเด็กเล่นไงล่ะจ๊ะแม่ ที่ New Life Radio FM 96.75 MHz
มาแล้วครับรายการสำหรับคุณหนูๆกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานพร้อมกับบทเพลงไพเราะสำหรับเด็กๆในรายการห้องเด็กเล่น โดย New Life Radio FM 96.75 MHz น้องๆครับน้องๆเคยทำสิ่งที่ดีให้แก่ผู้อื่นเพียงเพราะอยากจะทำบ้างไหมครับ ในร้อยนาอามานะครับก็มีใครบางคนทำสิ่งดีๆให้แก่เขาเช่นกัน ผู้นั้นจะเป็นใครติดตามได้ในช่วงเรื่องราวแห่งความรักตอนจุดด่างที่หายไปก่อนอื่นเราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนเลยครับ
จงอธิษฐานอยู่เสมอทุกวันเวลา เราจะได้รับกำลังทุกวัน ยามเมื่อมีปัญหา อธิษฐานและเชื่อวางใจ ในคำสัญญาขององค์พระเยซู ทุกๆวันเวลาเธอและฉันจะอธิษฐานเพื่อฉันจะได้รับกำลังจากองค์พระเยซู แม้เมื่อต้องเผชิญต่อสิ่งใดฉันไม่เคยหวั่น เพราะได้อธิษฐานด้วยความเชื่อ ทุกๆวันเวลาเธอและฉันจะอธิษฐานเพื่อฉันจะได้รับกำลังจากองค์พระเยซู แม้เมื่อต้องเผชิญต่อสิ่งใดฉันไม่เคยหวั่น เพราะได้อธิษฐานด้วยความเชื่อ จงอธิษฐานอยู่เสมอทุกวันเวลา เราจะได้รับกำลังทุกวัน ยามเมื่อมีปัญหา อธิษฐานและเชื่อวางใจ ในคำสัญญาขององค์พระเยซู ทุกๆวันเวลาเธอและฉันจะอธิษฐานเพื่อฉันจะได้รับกำลังจากองค์พระเยซู แม้เมื่อต้องเผชิญต่อสิ่งใดฉันไม่เคยหวั่น เพราะได้อธิษฐานด้วยความเชื่อ ทุกๆวันเวลาเธอและฉันจะอธิษฐานเพื่อฉันจะได้รับกำลังจากองค์พระเยซู แม้เมื่อต้องเผชิญต่อสิ่งใดฉันไม่เคยหวั่น เพราะได้อธิษฐานด้วยความเชื่อ
ช่วงเรื่องราวแห่งความรัก วันนี้เสนอตอน จุดด่างที่หายไป นายร้อยนาอามานรู้สึกตื่นเต้นและกลัว เขากำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อไปพบกับผู้เผยพระวจนะเอลิชา เขารู้สึกตื่นเต้น เพราะเขาอาจจะได้รับการรักษาให้หายจากโรคเรื้อนที่เขาเป็น ที่เขากลัวก็เพราะว่า เขาคิดว่าบางทีเขาอาจจะไม่หายจากโรคที่เขาเป็นอยู่ นายร้อยนาอามานได้เตรียมเงินทองและเสื้อผ้าใหม่มาด้วย เพื่อให้เป็นรางวัลเมื่อเขาได้รับการรักษาให้หาย ในที่สุด นายร้อยนาอามานและคนรับใช้ของเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่พักของผู้เผยพระวจนะ คนใช้ของเอลิชาได้ออกมาต้อนรับเขา เขาจะไปบอกให้ผู้เผยพระวจนะทราบว่า นาอามานได้มาถึงแล้ว นายร้อยนาอามานรออยู่ข้างนอกด้วยความอดทน ไม่นานนักคนใช้ของเอลิชาก็กลับออกมาบอกเขาว่า ผู้เผยพระวจนะบอกให้ท่านลงไปชำระกายของท่าน ในแม่น้ำจอร์แดนถึง7 ครั้ง แล้วโรคเรื้อนของท่านก็จะหายไปจนหมด สีหน้าของนาอามานแดงกล่ำด้วยความโกรธ นาอามานคิดในใจว่า ช่างหยาบคายเหลือเกิน ผู้เผยพระวจนะยังไม่ได้พูดกับเขาแม้แต่เพียงคำเดียว และเขาก็ไม่ชอบข้อความที่คนใช้ออกมาบอกด้วย นายร้อยนาอามานชักรถม้ากลับ พร้อมกับตะโกนว่า กลับบ้านกันเถอะ คนรับใช้ของนาอามานต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงง พวกเขาจึงถามขึ้นว่า ทำไมเราต้องกลับบ้าน นาอามานตอบว่า เพราะว่าเราจะไม่ยอมลงไปชำระตัวของเราในแม่น้ำจอร์แดนที่เต็มไปด้วยโคลน ถ้าจำเป็นต้องทำเพียงแค่ชำระกาย ที่บ้านของเรามีแม่น้ำที่ดีกว่านี้ คนรับใช้จึงบอกว่า หยุดก่อนท่าน ถ้าผู้เผยพระวจนะบอกให้ท่านทำสิ่งที่ยากกว่านี้ ท่านก็คงจะพยายามทำสิ่งนั้นแล้ว แล้วเหตุไฉนท่านจึงไม่ทำในสิ่งที่ง่ายๆเล่า นาอามานหยุดแล้วคิดถึงสิ่งที่พวกเขาพูด เขาคิดในใจว่า ใช่แล้ว พวกเขาพูดถูก ฉันมาไกลถึงเพียงนี้ ฉะนั้นฉันควรจะทำตามที่ผู้เผยพระวจนะบอก นายร้อยนาอามานจึงบอกว่า เอาล่ะ ให้เราไปยังแม่น้ำจอร์แดนกัน พวกเขารีบเดินทางไปยังแม่น้ำ นาอามานถอดเสื้อคลุมและรองเท้าออก เขามองดูแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลน ด้วยความรู้สึกขยะแขยง แต่เขาก็ตะลุยลงไป นายร้อยนาอามานจุ่มตัวลงในน้ำเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่จุดด่างตามตัวของเขาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม จุ่มตัวลงไปครั้งที่สอง จุดด่างเหล่านั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครั้งที่สามก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครั้งที่สี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครั้งที่ห้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม 6 ครั้งจุดด่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม พอครั้งที่เจ็ดจุดด่างเหล่านั้นหายไปหมด พระเจ้าทรงรักษาเขาเหมือนดั่งที่ผู้เผยพระวจนะได้บอกไว้ว่า พระองค์จะทรงรักษาเขาให้หาย นาอามานรีบขึ้นจากแม่น้ำ เขารีบสำรวจตัวเอง จริงด้วย เขาหายแล้ว ไม่มีจุดด่างของโรคเรื้อนหลงเหลืออยู่เลย เขารีบไปขอบคุณผู้เผยพระวจนะเอลิชา เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะกลับบ้านไปเพื่อบอกข่าวดีนี้แก่ครอบครัวของเขา
ปรบมือกันและสรรเสริญพระเยซูกูกองร้องไปด้วยใจโมทนา ปรบมือกันและสรรเสริญพระเยซูด้วยใจโมทนา มาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณผู้ทรงดำรงนิรันดร์เชิญมาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาด้วยใจโมทนา มารวมกันและร้องสรรเสริญพระนามด้วยขอบพระคุณแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ มารวมกันและร้องสรรเสริญพระนามแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ มาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณผู้ทรงดำรงนิรันดร์เชิญมาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาด้วยใจโมทนา ส่งเสียงร้องด้วยจิตใจชื่นบานแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าจอมราชัน ส่งเสียงร้องด้วยจิตใจชื่นบานแด่พระเจ้าจอมราชัน มาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณผู้ทรงดำรงนิรันดร์เชิญมาเถิดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาด้วยใจโมทนา ปรบมือกัน ด้วยยินดีแด่พระเจ้าทุกๆคน ปรบมือกัน ด้วยยินดีแด่พระเจ้าองค์กษัตราปรบมือกัน ด้วยยินดีแด่พระเจ้าทุกๆคน ปรบมือกัน ด้วยยินดีแด่พระเจ้า องค์กษัตรา
น้องๆครับ พระเจ้าเป็นผู้รักษานายร้อยนาอามานให้หายจากโรคเรื้อนนะครับ โดยพระเจ้านั้นนะครับ ได้ช่วยนายร้อยนาอามานผ่านผู้รับใช้ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิชานะครับ เอลิชานั้นก็มีโอกาสได้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการช่วยเหลือบอกให้นายร้อยนาอามานนะครับ ไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน แล้วนายร้อยนาอามานก็หายจากโรคเรื้อนนะครับน้องๆก็สามารถรับใช้พระเจ้าด้วยการทำดีต่อผู้อื่น เหมือนที่เอลิชาได้ช่วยเหลือและทำดีต่อนายร้อยนาอามานเช่นกันนะครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 ได้กล่าวเอาไว้ว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นเพื่อให้ประกอบการดีครับ
รู้ว่าเธอต้องเหนื่อยรู้ว่าเธอเสียใจ รู้ว่าเธอต้องเจ็บมากแค่ไหน รู้ว่าเธอร้องไห้ เห็นเธอมีน้ำตา รู้ว่าเธอลำบากมากเท่าใด ฉันจะอยู่ตรงนี้ คอยเป็นกำลังใจ ให้เธอเดินผ่านจากตรงนี้ ในใจเธอจะเห็นมีคนอยู่เคียงข้างเธอ คอยประคองเธอลุกขึ้นสู้ใหม่ แม้จะอยู่ห่างไกล จะส่งใจให้เธอเสมอ คอยอธิษฐานขอพระเจ้าดูแลเธอ ฉันจะอยู่ตรงนี้ คอยเป็นกำลังใจ ให้เธอเดินผ่านจากตรงนี้ ในใจเธอจะเห็นมีคนอยู่เคียงข้างเธอ คอยประคองเธอลุกขึ้นสู้ใหม่ แม้จะอยู่ห่างไกล จะส่งใจให้เธอเสมอ คอยอธิษฐานขอพระเจ้าดูแลเธอ จะอธิษฐานขอพระเจ้าดูแลเธอ
พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย พระเจ้าข้าพระผู้ทรงรักตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์ พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย พระเจ้าข้าพระผู้ทรงรักตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์ พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์
ช่วงฉันมอบทุกสิ่งแด่พระเยซู ตอนเธอจะไปไหน น้องๆครับ พระเจ้าเนี่ยนะครับทรงรู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องๆด้วยนะทั้งที่เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับน้องพรุ่งนี้น้องๆก็ไม่มีวันรู้เลยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องอนาคตนะครับแต่พระเจ้าทรงรู้ครับ พระองค์ทรงรู้ว่าน้องๆจะอยู่ที่ไหน แล้วก็จะทำอะไรในอนาคตด้วยนะครับ พระเจ้าเนี่ยนะครับเฝ้ามองน้องๆด้วยความเป็นห่วงเป็นใยตลอดทุกวินาทีเลยฉะนั้นเนี่ยนะครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าชีวิตน้องๆจะไม่ปลอดภัยในอนาคตครับเพราะว่ามีพระเจ้าทรงคอยดูแลอยู่ครับ ชีวิตของพวกเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะครับก็อยู่ในพระหัตถ์อันอบอุ่นของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เรานั้นเผชิญปัญหาความยากลำบากแต่เพียงลำพังครับ เพราะพระเจ้าผู้ทรงแสนดีนั้นจะทรงช่วยเหลือเราตลอด ดังนั้นเองถึงแม้ว่าในพรุ่งนี้เราจะไม่รู้ว่าชีวิตเราเป็นเช่นไร หากเราวางใจและเชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะมีชีวิตที่ปลอดภัยในความดูแลของพระเจ้านะครับ
ท่านก็เชื่อฟังและเดินทางออกไปโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 8
เพราะพระเจ้าทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว และผู้ที่เชื่อวางใจ ในพระบุตรพระเจ้า จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิต นิรันดร์ เพราะพระเจ้าทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว และผู้ที่เชื่อวางใจ ในพระบุตรพระเจ้า จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิต นิรันดร์ เพราะพระเจ้าทรงรักโลก เพราะพระเจ้าทรงรักโลก เพราะพระเจ้าทรงรักโลก
ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา
ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว
วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง ทุกคนมีเท่ากัน องค์พระเจ้าทรงให้เธอและฉันใช้อย่างชาญฉลาด ให้เราเรียน ให้เราเล่น ให้ทำงานและนอนพักผ่อน นมัสการอธิษฐานอ่านพระคำรับใช้พระองค์
ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา
วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง ทุกคนมีเท่ากัน องค์พระเจ้าทรงให้เธอและฉันใช้อย่างชาญฉลาด ให้เราเรียน ให้เราเล่น ให้ทำงานและนอนพักผ่อน นมัสการอธิษฐานอ่านพระคำรับใช้พระองค์
ขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา
ได้เวลานอนแล้ว
เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้า ทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
ถ้าเราเดินในทางสว่าง ดังพระองค์ได้ทรงดำเนินเราจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทรงล้างจิตใจให้สะอาดถ้า เราเดินในความสว่าง ถ้าเราเดินในทางสว่าง ดังพระองค์ได้ทรงดำเนินเราจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทรงล้างจิตใจให้สะอาดถ้า เราเดินในความสว่าง ถ้าเราเดินในทางสว่าง ดังพระองค์ได้ทรงดำเนินเราจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทรงล้างจิตใจให้สะอาดถ้า เราเดินในความสว่าง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าวันนี้คุณหนูๆทุกคนคงจะสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ และก็เพลงเพราะๆที่เปิดให้ในรายการใช่ไหมคะ วันนี้หมดเวลาของรายการห้องเด็กเล่นแล้วล่ะค่ะ กลับมาติดตามรายการครั้งต่อไปได้ในเวลาเดียวกันนี้ อย่าพลาดนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ
โอ้โห สนุกจังเลยครับ แถมยังได้ข้อคิดดีๆอีกด้วย แหมแต่น่าเสียดายจังเลยอะเวลาหมดซะละ
ไม่เป็นไรพี่จุก เดี๋ยวคราวหน้าเรามาฟังกันใหม่นะ
แล้วถ้าจะให้ดีอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆของเรามาฟังรายการห้องเด็กเล่นด้วยล่ะ ที่ New Life Radio FM 96.75 MHz อย่าลืมล่ะ